สวัสดีค่ะ พบกับจี้เพ็กอีกแล้วนะคะสองแม่ลูกเข้าครัวกันอีกนะคะ วันนี้จะมาทำเมนูที่ว่าการทำเครื่องแกงก่อนนะคะ วันนี้จะทำเครื่องแกงคั่ว หรือว่าเขาเรียกว่าเครื่องแกงกะทิไอ้เครื่องชนิดนี้นะผสมนะบางทีเราจะมาทำเป็นปลาทอดเครื่อง หรือมาแกงกะทิ หมูเห็ดเป็ดไก่ได้ทั้งนั้นเป็นแกงเครื่องแกงกะทิหรือแกงน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกทำปลาทอดเครื่องหรือปลาผัดเผ็ดอะไรก็ได้เขาเรียกว่าแกงคั่ว แกงกะทิ นะเป็นเครื่องแกงคั่ว มีส่วนผสมมันก็มีพริกแห้ง เนี่ยพริกแห้งนะพริกแห้งแช่ล้างสะอาดแล้วมาแช่น้ำไว้เดี๋ยวก็เราก็โขลกแต่ว่าพริกแดงพริกแดงเม็ดใหญ่ๆพริกแดงที่ว่ามันข้างในมันมีไอ้นั่นน่ะ ข้างในที่ว่าเราผ่าออกมาหมดแล้วอย่างเนี้ย พริกชี้ฟ้าใหญ่แห้งๆเนี่ย อย่าต้องผ่าออกให้แห้งอย่างนี้ผ่าออกให้หมดนะ
เอาแต่เนื้อเอาไส้ออก
เอาแต่เนื้อเอาไส้ออกทิ้งหมดเลยเอาแต่เนื้อมันเพราะว่าต้องการให้สีสันมันสวย เนี่ย นิดใช้นิดเดียวประมาณ2 ดอก แต่เนี่ยนะไอ้นี่ประมาณเครื่องเนี่ยเราแกงประมาณถ้าเราจะแกงหมูหรือจะแกงอะไรประมาณครึ่งกิโล นี่แกงหมูป่าครึ่งโลสมมุติไปนะ เครื่องเนี้ยมีพริกสด
สำหรับเนื้อครึ่งกิโล
สำหรับเนื้อครึ่งกิโล ถ้าเป็นปลาเนี่ยนะสมมุติว่าถ้าเราจะแกงกะทิปลา สักเป็นบ้องบ้องสัก2-3บ้องก็ได้3บ้องกำลังดีนะ
วองคือชิ้นนะ
เป็นชิ้นๆ3ชิ้นหรือเป็นตัวเล็กๆประมาณ6 ขีด 7 ขีดก็ แกงคั่วแกงกะทิเป็นน้ำขลุกขลิก นะ สมมุติว่าเนี่ยเครื่องแกงนะเราใส่พริกแห้งนี่แล้วแล้วก็พริกแดงนี่เอาสีสันให้มันสวย แล้วเราส่วนผสมพริกสด2-3ดอกนะวันนั้นก็ มีเทศที่แล้วมาจี้เพ็กบอกว่าพริกขี้หนูก็พูดผิดไปไม่ใช่พริกขี้หนูพริกสด เป็นขี้หนูก็ได้ไม่ขี้หนูก็ได้แต่เป็นพริกสดเราใส่
พริกคือเรียกพริกจินดาหรือเปล่าแม่
พริกจินดาเราใส่ให้มันหอมในเครื่องนิดหน่อยนะใส่เอารสชาติให้มันมีกลิ่นหอมๆนิดนึงแล้วกระเทียม 4-5 กีบ หัวหอมใช้หอมไทยนะคะหอมไทยมัน
กระเทียมก็กระเทียมจีนนะ
กระเทียมจีนหอมไทยมันอร่อยนะเวลาตำเครื่องมันจะหอมเอาหัวเล็กๆก็ได้เนี่ยประมาณ 6-7 หัวหัวเล็กๆนิดๆหน่อยมาแกะนั่งแกะเอาแล้วขมิ้นเนี่ย ขมิ้นก็แค่เนี้ย ประมาณสัก1 ช้อนแกง หัวเล็กๆนะเราไม่มีหัวใหญ่ช่วงนี้ ที่บ้านมันขึ้นมาหัวเล็กๆเอาสัก1 ช้อนนึง แล้วตะไคร้2ต้นเล็กๆข่านิดนึงผิวมะกรูดนิดนึงนะพริกจินดานี่ประมาณ4 ดอก หัวหอมหัวกระเทียมเกลือพริกไทยมีแค่นี้นะเครื่องแกงคั่วเครื่องแกงกะทิ แกงไม่ว่าจะแกงหมูเห็ดเป็ดไก่เป็นเครื่องแกงกะทิแกงคั่วหรือทำปลาทอดเครื่องหรือเอามาผัดเผ็ด มันอยู่ใน เครื่องนี้ได้ค่ะ
ใช้ได้หมดเลยนะ
ใช้ได้หมดเลย เราไม่ต้องการให้มันเข้มจนเกินไปนะพอกินได้เนี่ยข่าก็ใส่ไม่มากเกินไปผิวมะกรูดก็เล็กๆน้อยๆตะไคร้ก็2ต้นหัวหอมเล็กๆประมาณ 6-7 หัวหัวเล็กๆแกะเอามาใช้กระเทียม5 กีบใหญ่ๆเลยกระเทียมจีน เนี่ยไอ้นี้ก็ ช้อนแกงหนึ่งพริกไทยก็ประมาณแค่นี้นิดนึง นะก่อนอื่นนะเราเอาคนของที่ยากๆก่อนมาโขลก พริกแห้งลงครกก่อน พริกแห้ง แล้วก็พริกเนี่ยพริกแห้งเม็ดใหญ่ อันนี้ใส่นิดนึงใส่ให้มันสีสวยเวลาตำเครื่องแกงนะ พริกนี่ใส่เข้าไปแล้วสีมันสวยน้ำแกงจะแดง พวกพริกเดี๋ยวล้างมือก่อนเดี๋ยวพริกจะร้อนมือจะร้อน นี่พริกสองอย่างไปแล้วนะคะแต่ว่าต้องการที่จะให้มันโขกย้ายกระเด็นนะเขาใช้เกลือหน่อย นะเกลือไม่ต้องมากก่อนนะใส่พอแค่นี้เศษ1/4ของช้อนเนี้ยนะ นี่มันดันกันหน่อยมั้ง ไทยดำหน่อยนึง เครื่องแกงคั่ววันนี้ต้องใส่หน่อยมันใส่มันจะกันคาว นะดูทีละอย่างละอย่างนะคะ ใส่ให้ดูนี่ผิวมะกรูด ผิวมะกรูดหั่นไฟฝอจะได้ตำง่ายหน่อยแล้วนี่ข่า โขลกเข้าไป นะช้าๆให้ได้เห็น พริกสด พริกสับสักหน่อยใส่ให้มันหอม
ขมิ้น
ตัวนี้มันก็ขมิ้นฮะโขลกเข้าไป ต่อไปตะไคร้ หอมกระเทียมสุดท้าย ถ้าโขลกอย่างนี้มันละเอียดเร็วนะโขลกทีละอย่างละอย่างเนี้ย หอมจังหนุ่มนะ ชื่นใจ ขนาดไม่ทันกินนะหอมจมูกรุ่งนี่ สมุนไพรนะ ตำแล้วหอมมาก เอามาใส่ตะไคร้ ต่อไปก็เป็นตะไคร้ ตะไคร้ โขลกเข้าไป
ละเอียดเร็วมาก
เร็วครกนี่เร็วมาก ต่อไป หอม และกระเทียมพร้อมกันเลยสองอย่างนี้ มันจะได้ที่แล้วนี่แป๊บเดียว พูดถึงทำกับข้าวกินนะมีเวลา เยาะเครื่องเอง ดีกว่าเยอะ อาม่าแต่ก่อนอาม่าไม่กิน ต้องซื้อ เดี๋ยวต้องให้เยาะเครื่อง
กะปิไม่ใส่ให้ดู
ไอ้นี่ไม่ต้องใส่กะปิก่อนนะสุกตั้งขึ้นมาก่อนถ้าเราจะแกงเราใส่กะปิให้ดูที เครื่องแกงคั่วนี้นะหรือว่าแกงกะทินี้เสร็จแล้วนะคะ แต่นี่เรายังไม่ใส่กะปินี่นะสมมุติว่าเราตำเครื่องนี้ไว้เรายังไม่แกงกันวันนี้เราอย่าเพิ่งใส่กะปิ พอรุ่งเช้าเราจะแกงเราค่อยตักกะปิมาใส่ กะปินี่ประมาณสักช้อนหนึ่งนะต่อเครื่องนี้เครื่องนี้ประมาณหมูสักครึ่งโลหมูเนื้อไก่อะไรสักครึ่งกิโล แต่ไอสมมุติไปว่าเราไม่กินเผ็ดนะเราลดพริกลงจากนี้หน่อยก็ได้ไอ้นี่ค่อนข้างเผ็ดหน่อยนะใส่พริกเยอะวันนี้ ถ้า
สมมติอย่างนี้นะสมมติเราจะทำ ผัดเผ็ด ผัดเผ็ดหมูกรอบแล้วกัน หมูกรอบสัก
หมูกรอบ สักจานหนึ่งแค่นี้
จานหนึ่งเนี่ยเราจะตักขึ้นมาแค่ไหนแม่
ตักหมูกรอบสักจานนะเราแบ่งนี่ครึ่งพออย่าใส่หมดมาก ถ้าใส่หมดนี่เดี๋ยวก็ เอาสักแค่นี้พอ
แค่นี้นะ
แล้วกะปิก็สัก นิดเดียวถ้าผัดเผ็ดพวกนี้กะปิไม่ต้องใส่เยอะ กะปิใส่สักนิดนึงพอ ใส่สักครึ่งช้อนนี่พอนะ สมมติว่าถ้าเราจะผัดเผ็ดจานเดียวกะปิสักครึ่งนึงก็พอ นะ
อันนี้คือกินราดข้าวจานหนึ่งเหรอ
ไม่
อ๋อผัดเป็นจานเป็นอ๋อ
ผัดเผ็ดมาจานนึงอ่ะ ไอ หมูกรอบประมาณสัก3 ขีดอะไรเนี้ยเอาเราผัดเผ็ดแค่นี้ก็พอแล้ว
ประมาณนี้โอเค
เราไม่ต้องใส่เยอะถ้าใส่ทั้งก้อนนี้มันจะเดี๋ยวเผ็ดมาก ใช่ไหมถึงอันนี้สมมติว่าเราจะแกง ให้เป็นน้ำขลุกขลิกขลุกขลิกนะโอเคเราใส่เยอะๆหน่อย
อันนี้เนื้อประมาณครึ่งกิโลถ้าใช้ก้อนนี้นะ
นายก้อนนี้แล้วก็ใส่กะปิสักช้อนหนึ่งแต่
ช้อนพูน
ช้อนพูนแต่สมมุติว่าถ้ากลัวเผ็ดใช่ไหมเราเทียบตำเองเราลดพริกสักหน่อยก็ได้ มาสัก 2-3 เม็ดลงก็ได้พริกขี้หนูพริกแห้ง นี่ของจี้เพ็กนี่รู้สึกว่าค่อนข้างจะพริกเยอะนะเมื่อกี้นะ เผ็ดๆนะ
อ่ะอย่างนี้ มีอันนี้ลูกสงสัยเองนะแม่ ถ้าเรากลัวว่าเผ็ดเราลดตรงนี้เลยได้ไหมเราตำเหมือนที่แม่บอกแต่เรามาลด
ได้ลดได้
เรามาตักน้อยลง
ตักให้น้อยลงเครื่อง
ก็ได้ใช่ไหมไม่ต้องไปลดพริกตรงนู้น
ได้ได้ ได้ได้ตัดเครื่องให้น้อยลงก็ได้
อ่า
สมมติว่าถ้าเรากลัวจะเผ็ดนะเอาเครื่องให้น้อยลงก็ได้ไอ้นี่ที่เหลือเก็บไว้ก่อนในตู้เย็นซีลพลาสติกเอาไว้ใส่ตู้เย็นไว้ถ้าเราจะกินวันไหนเอาขึ้นมาแล้วมาสมกะปิทีหลังกะปิอย่าสมเอาไว้สมไว้เราเก็บไว้ไม่ได้นานเดี๋ยวมันจะมีกลิ่นกะปิเหม็น
อ๋อแยกไว้
แยกเอาไว้ก่อนสมมติว่าเราจะกินวันไหนเราจะแกงตักเครื่องขึ้นมาก้อนนึงใส่ในถ้วยแล้วกะปิใส่ไปที่สมแล้วก็มาแกงมาผัด ใช่ไหมอย่าไปใส่ลงไปก่อนที่เรายังไม่แกงอย่าเพิ่งใส่ลงไปใส่เราอย่าเก็บนี้ไว้ไม่ได้นานมันติดกะปิแล้วมันจะมีกลิ่น ใช่ไหม
ครับ
ง่ายๆเสร็จนะคะไม่เข้าใจถามมาได้เนี่ยพริกแกงเครื่องแกงคั่วคือว่าแกงกะทิวันไหนถ้าเราอยากกินแกงกะทิหมูสับปะรดบ้างอะง่ายๆอะไอเนี้ยแกงเครื่องเนี้ยแกงได้โอเคเลย ใช่ไหมหมูสักครึ่งกิโลสับปะรด1 ลูก กะทิมากะทิเป็นกล่องก็สัก1 กล่องถ้าไม่เป็นกล่องก็ซื้อกะทิที่ว่า เขาคั้นแล้วครึ่งกิโลหัวหางมาครึ่งโลแกงได้สบายมากเนี่ยอันเนี้ย กินทำกินเองดีกว่าเครื่องแกงนะมันสะอาดด้วย เราได้ล้างทุกสิ่งทุกอย่างหอมกระเทียมพริกอะไรเราแช่เราล้างเอาเชื้อราออกไปหมดถ้าตำอย่างนี้รับรองปลอดภัย
ถ้าใครไม่มีครกก็ปั่นเอา
ไม่มีครกก็ใช้ครกไฟฟ้าปั่นปั่นวืดเดี๋ยวก็ได้กินแล้ว
อ่า
ใช่ไหมปั่นไปน้ำกุกขิกเก็บขึ้นมาไว้แล้วก็เดี๋ยวก็เทลงไปหม้อแกงเอากะปิตามลงไปเลย ง่ายๆ นะ
แต่ตำมันหอมกว่า
ตำมันหอมหอมจริงหอมจมูกโล่งเลย
<laughs> เออ
นะเสร็จแล้วนะคะ อย่าลืม คนที่ว่าติดตามคลิปจี้เพ็กแล้วเอาไปทำตามนะไม่เข้าใจถามมาได้นะคะ ดูแล้วชมแล้วกดไลค์กดแชร์ Subscribe จี้เพ็กด้วยนะคะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
บ๊ายบาย